โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิป สาธิตการแพ็ค หญ้าใส่กระสอบนะครับ คือนี่ครับกระสอบหนึ่งจะอยู่ประมาณนี้ครับ350 บาทนะครับรวมส่งครับผม นี่ครับ วันนี้มีออเดอร์ครับผม ใครสนใจก็ทัก หรือโทรเข้ามาได้ด้วยครับเด้อ ทักทั้งไลน์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ID ไลน์ไว้ ทั้งเฟซก็ได้เดี๋ยวผมจะติดไว้ให้เลยว่าซื้อเฟซซื้อไลน์มาอย่างนะครับเด้อ สนใจ ครับไอซื้อไปเฮ็ดท่อนพันธุ์ เพื่อเลี้ยงงัวหรือว่า ปลูกเพื่อขายอะไรครับผม ใช้เวลาประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์ ตัดเทื่อหนึ่งครับผม อย่างเร็ว2 อาทิตย์นิดๆอย่างต่างกับ3 อาทิตย์นิดๆนี่ครับประมาณนี้บ่เกินนี้ครับ นี่ครับมันก็สิมัดหูสองฝั่ง ให้มันแน่น ลูกค้าก็มีเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ตอนบ่ายก็จะมีลูกค้ามาเอาเอง มื้ออื่นก็มี มารับที่ฟาร์มเฮาให้มารับที่สวนนี่เฮาให้ถึงที่
M150 เพื่อพลังฮึดสู้ของคนไทย
กิโลละ5 บาทนะครับ นี่ครับผมมานี่ครับ นี่ครับ เขาสิส่งในบริษัท แฟลตเอ็กเพรสนะครับแฟลตเอ็กเพรสครับผม ในเขตอีสานนี่ ที่ใส่ระยะเวลาส่ง1 มื้อครับแต่ว่าในเขต ภาคเหนือ ภาคกลางหรือภาคนี่ก็อยู่ประมาณ2 ถึง 3 มื้อนะครับภาคใต้มัน ครับบริษัท เฟส เอ็กเพรสครับผม แฟลตเอ็กเพรส นี่ครับผมแล้วเขาจะติดไอ้ เรื่องบนนี่ครับ นี่ครับผม จะอยู่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะติดจนหมดเดี๋ยวมารอตามนะครับผมนี่ครับผมหลังจากเขาแพ็คแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแนวนี้นะครับนี่ครับ แพ็คส่งลูกค้าครับนี่ครับเป็นทรงนี้เลยครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมจะเอามาส่งเขามาส่งครับส่งตรงนี้ครับแฟลตครับผม บริษัทนี้ครับที่เอามาส่งนี่ครับผม เดี๋ยวขนอันนี้ก่อนนะครับ ขนไอ้กระสอบ หญ้าไปส่งครับผม นี่ครับผม ยาวเลย นี่ครับ
แดงเลยเนาะ
ขายจริงส่งจริงครับผม บ่งองแงงแน่นอนครับหายห่วงเลยครับเรื่องนี้ บริษัทแฟลชเอ็กเพรส นะครับพนักงานครับ จอดจอดโอเค ไกลไปบ่ <laughs> ไกลไปบ่เนี่ย โอเคครับผม นี่ครับผม เข้าส่งจริงครับนี่เข้ามาส่งตรงบริษัท เฟดเอ็กเพรส จริงๆเลยครับนี่ครับ ลูกค้ารอรับได้เลยครับผม บริษัทนี่ส่งเร็วครับผมปลอดภัยสินค้าโอเคเลยครับใส่บริการมาตลอดเลยครับผม โอเคครับ เรียบร้อยภารกิจส่ง ไข่ยาให้ลูกค้าครับผม ถ้าชอบด้วยนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคนที่มาติดตาม ให้ กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้รู้ครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมบ๊ายบาย